เมงกราบา ไม่สูงค่าสบายดี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่านรุ่งอรุณเช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตำบลออนกลางบ้านแม่เลนธรรมสถาน Mon Payanaga Raja แห่งนี้ อากาศอยู่ที่ประมาณ 20 องศา ก็เย็นนะคุณโยมทุกท่าน อากาศเริ่มเย็นลง เมื่อวันวาน 19 องศา วันนี้ 20 องศา แล้วก็ถ้าหากว่ามองออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นหมอกที่เริ่มลงมาทั่วอาณาบริเวณนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราขึ้นไปตรงบนชั้นที่สองขององค์หลวงปู่ทวด ด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดมองไปด้านทิศตะวันออก ก็จะเห็นภูเขาเห็นทุ่งนา แล้วก็เห็นหมอกที่กำลังลงหนา ก็เป็นบรรยากาศของฤดูหนาวที่กำลังเข้ามาสู่ภาคเหนือตอนบนในช่วงขณะนี้ เอาละคุณโยม เรามาดูปฏิทินกันก่อน วันนี้ปฏิทินตรงกับวันจันทร์ที่ 17 เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นวันแรม 15 ค่ำเดือนยี่เหนือ คุณโยมทุกท่านวันนี้โบราณอาจารย์ท่านบอกว่าดีทำมงคลจะให้ผลสำเร็จ วันนี้คุณโยมจะทำมงคลใดๆก็ดี เหมาะแก่การมงคลเป็นเทศสันถีฤกษ์ ฤกษ์งามยามดีสำหรับการเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดขายเสื้อผ้าขายของสวยงาม อันนี้สามารถทำได้เป็นวันมหาสิทธิโชค เป็นวันที่ดีมากๆ ถ้าเราจะทำบุญกุศลต่างๆ สามารถที่จะทำได้ในวันนี้ เอาละคุณโยมเรามาคุยเรื่องของธรรมะกันก่อน วันนี้ก็ขอน้อมนำเอาธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยได้สอนได้พูดไว้ ท่านบอกว่าอย่าผูกมิตรกับคนพูดไม่ดี คุณโยม คนที่พูดไม่ดีนะญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็จะใช้ถ้อยคำวาจาของตัวเองในทางที่ไม่ดี ด่าเขาบ้าง บริพาทเขาบ้าง ใส่ร้ายเขาบ้าง ติฉินนินทาเขาบ้าง ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนเสียหายเพราะถ้อยคำวาจาของตัวเองบ้างญาติโยมทุกท่าน เนี่ยคนประเภทนี้โบราณอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าคบ เว้นได้เว้นจากได้จากห่างได้ห่าง เลิกได้ก็เลิกซะ เพราะคนประเภทที่ใช้ถ้อยคำวาจาที่ไม่ดีนะญาติโยมสาธุชนทุกท่านแน่นอนที่สุดคนที่พูดไม่ดีนะใจของเขาก็ย่อมไม่ดีด้วย แล้วคนประเภทนี้ก็คบยากถ้าหากว่าอยู่กับเราเนี่ยอาจจะสรรเสริญเยินยอเรา แต่เมื่อเราจากไปเมื่อไรเขาก็จะพร้อมที่จะติฉินนินทาเราเมื่อนั้น และเขาไม่เคยคิดอะไรพูดอะไรที่ดีกับใครๆเลย มี นิยายชาดกเล่าให้คุณโยมฟัง สมัยแต่ก่อนมีโยมผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนพูดไม่ดีแบบนี้แหละ ชอบว่าให้คนอื่นชอบติคนอื่นคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนี้ ดีอยู่อย่างเดียวก็คือตัวเองนี่แหละตัวเขาเนี่ยดีที่สุดประเสริฐที่สุดเลิศที่สุดแต่ว่าคนอื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นใครๆเนี่ยเป็นคนไม่ดีทางนั้นเลย วาจาของเขาเนี่ย ทำร้ายคนอื่นมามากต่อมากแล้ว ก็คือคนช่างติ ชอบติชอบว่าให้คนอื่น ชาวบ้านก็เลยพากันมาประชุมว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกับผู้ชายคนนี้ดี เนี่ยจะเอาชนะคนที่ชอบพูดไม่ดีคนนี้ได้อย่างไรก็ประชุมกันตกลงกันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราหาช่างที่เก่งที่สุดในบ้านในเมืองของเราเนี่ยมาช่วยกันสร้างพระพุทธรูป เอาให้งามที่สุดเลยช่างที่ไหนที่มีชื่อเสียงฝีมือดีๆนะระดมกันมาสร้างพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยก็เอาไปตั้งไว้ในโบสถ์ในวิหารคุณโยมตั้งไว้แล้วนะ ใครมามองพระพุทธรูปองค์นี้ก็บอกว่างามมากสวยมากหาที่ติไม่ได้นะ เดินวนไปวนมาก็หาที่ติหาที่ว่าให้อะไรไม่ได้เลยเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้งามจริงๆใช้ช่างที่มีฝีมือที่เยี่ยมที่สุดในบ้านในเมืองเท่าที่จะหาได้เนี่ยงามมากๆก็เลยไปเชิญผู้ชายที่ถ้อยคำวาจาไม่ค่อยดีคนชอบติคนนี้มาดูดูสิมันจะติอะไรหรือเปล่า ผู้ชายคนนี้มาถึงคุณโยมก็เดินดูพระพุทธรูปเดินไปเดินมาวนไปวนมาเนี่ยโอ้พระองค์นี้สวยจริงๆงามจริงๆแทบจะไม่มีที่ติเนี่ยโอ้ชาวบ้านยิ้มเลยโล่งใจไอ้ผู้ชายคนนี้หาที่ติหาที่ว่าให้ไม่ได้ ชาวบ้านดีใจยังไม่ถึง3วินาทีเลยโยมผู้ชายคนนี้ที่ชอบติก็ว่าแต่ นะ แต่มีแต่ด้วย ชาวบ้านก็ถามพร้อมกันเลยทั้งหมดทั้งมวลแต่อะไร ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่างามจริงแต่ว่าพูดไม่ได้ เนี่ยญาติโยมทุกท่านพระพุทธรูปที่ไหนจะไปพูดได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีนิสัยชอบว่าให้คนอื่น หรือว่าพูดไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านโยมอย่าไปเข้าใกล้เลยยังไงยังไงเราก็โดนว่าโดนกล่าว เขาก็จะว่าให้ทุกๆคนแหละญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ดังนั้นคนที่มีถ้อยคำวาจาที่ไม่ดีนะคุณโยมอย่าไปคบเลยอาเสวนาจะพารานัง ไปคบคนพาลคนชั่วคนปากไม่ดีพูดไม่ดีนะเขาก็จะพูดไม่ดีปากไม่ดี คนอื่นเขายังนินทาให้เราฟังได้เราหรือจะหลุดพ้น เมื่อเขาไปหาคนอื่นเขาก็เอาเรื่องของเราไปติฉินนินทาว่าร้ายเนี่ยแล้วคนประเภทนี้นะคุณโยมรู้จักก็ช่างไม่รู้จักก็ช่าง เขาก็ว่าให้เราอยู่ดีและยิ่งสมัยนี้โลกเทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้น เนี่ยอย่างคุณโยมฟังเทศอยู่อย่างเงี้ยก็ใช้เทคโนโลยีในเทคโนโลยีที่คุณโยมโพสต์เรื่องราวต่างๆเข้าไป ในระบบแบบนี้นะคุณโยมมันก็จะมีคนประเภทนี้แหละก็มาว่ามาคอมเมนต์ ไม่รู้จักเราด้วยซ้ำไปไม่เคยเห็นเราด้วยซ้ำไปแล้วคนประเภทนี้นะคุณโยมหาตัวตนไม่เจอ ชื่อจริงก็ไม่ใช่ใช้ชื่อปลอมหน้าตาก็ไม่มีรูปก็ไม่โชว์แล้วก็ว่าให้คนอื่น ว่าให้คนนั้นว่าให้คนนี้แบบนี้ญาติโยมสาธุชนเป็นคนที่ไม่น่าคบ เป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนพาลในสายตาของปราชญ์ในทางพระพุทธศาสนา ก็ฝากเป็นข้อคิดนะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน คนที่มีถ้อยคำวาจาที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปผูกมิตรเสียเวลา โยมพูดอะไรไปนิดหน่อยเขาก็สามารถเอาไปขยายได้ ความลับไม่มีในคนประเภทนี้โยมเล่าอะไรให้เขาฟังเขาก็เล่าให้คนอื่นต่อตีไข่ใส่นมเข้าไป และเขาพร้อมที่จะติฉินนินทาคุณโยมให้คนอื่นฟังเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าพึงคบอย่าพึงเข้าใกล้ เพราะว่าเป็นพาลชนิดหนึ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้อย่าใกล้ดีกว่าจะเป็นดีที่สุด เอาล่ะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันที่ 19 วันนี้วันที่ 17 ละ 18 19 วันมะรืนนี้ ก็จะมีเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนแม่ออนวิทยาคม ประมาณ100 กว่าคนด้วยกันก็จะมาอบรมคุณธรรมจริยธรรมที่ Mon Payanaga Raja ในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมง ใครอยู่ใกล้ก็มาช่วยกันเน้อ เราจะปิ้งขนมปังทำหมี่กรอบ ทำน้ำสมุนไพรเลี้ยงดูเด็กๆที่จะมาอบรมคุณธรรมจริยธรรม ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนในช่วงภาคบ่าย เพราะฉะนั้นวันมะรืนนี้ในช่วงภาคบ่ายอาตมาอาจจะไม่ได้นำคุณโยมสวดพระธรรมจักรเพราะว่าจะต้องดูแลเด็กๆที่มาอบรมคุณธรรมจริยธรรม อาตมาไม่ได้เป็นคนอบรมเองแต่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเด็กๆอบรมเด็กๆมาช่วยเราก็แก่แล้วจะไปคุยกับเด็กภาษาสมัยใหม่เราก็ไม่รู้ นะญาติโยมทุกท่านแต่ว่าลูกพระลูกเณรที่ท่านเก่งๆนะมีหลายรูปก็ได้คุยกันแล้ว ว่าท่านจะมาช่วยในการอบรมคุณธรรมจริยธรรมมีเกมให้เล่น มีเรื่องราวมีวีดิทัศน์ต่างๆนานาเป็นไปตามยุคตามสมัยก็ปรับเปลี่ยนกันไป ตามที่ เรา ได้เคยปฏิบัติต่อๆกันมาอย่างรุ่นเราเนี่ยมันไม่มี แต่ว่ารุ่นสมัยใหม่เนี่ยลูกพระลูกเณรท่านก็เก่งมีสื่อวีดิทัศน์ มีคารมคมคายมีภาษาที่เข้ากับวัยรุ่นได้ก็นิมนต์ท่านมาอบรม เราก็ดูในส่วนอื่นๆนะญาติโยมทุกท่าน แล้วก็ในวันที่ 31 เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ พวกเราเป็นที่รู้กันว่าเราจะร่วมกันปฏิบัติเนสัชชิกธุดงค์ที่ Mon Payanaga Raja เนสัชชิกธุดงค์เป็นหนึ่งใน 13 ธุดงควัตรที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตให้ปฏิบัติ คำว่าเนสัชชิกธุดงค์ก็คือการอยู่ในอิริยาบถสาม ยืนเดินนั่งจะไม่นอนราบหลังติดพื้นเป็นอันขาด ในแว่นแคว้นล้านนาเนี่ยคุณโยมผู้ที่ปฏิบัติเนสัชชิกธุดงค์ได้อุกฤษยอดเยี่ยมมากที่สุดก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางถ้ารุ่นเราเนี่ยอาจจะทัน แต่รุ่นหลังๆมาเนี่ยอาจจะไม่ทันหลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านเนี่ยคุณโยมจะปฏิบัติธรรม เนสัชชิกธุดงค์ท่านจะยืนเดินนั่งจะไม่นอน เหยียดกายหลังติดพื้นเหมือนกับพวกเราที่นอนตอนกลางคืน เวลาท่านจะนอนเนี่ยคุณโยมท่านก็จะนั่งแบบอาตมาภาพนี่แหละก็จะมีหมอนใบโตๆใบหนึ่งวางไว้ข้างหน้าแล้วท่านก็จะ จำวัดในอิริยาบถนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่จำวัดแบบนี้คุณโยมทุกท่านหลวงพ่อเกษมท่านปฏิบัติธรรมอย่างนี้ และท่านปฏิบัติแบบนี้ตลอดจนสิ้นอายุไขของท่านตอนหลังมาพอท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าท่านไม่นอนเลยเนี่ย เวลานอนหรือว่าจำวัดก็ในท่านี้เนี่ยทำให้กระดูกข้างหลังของท่านเนี่ย เสียหาย เนี่ยต้องมีการผ่าตัด แล้วหมอจะผ่าตัดท่านเนี่ยคุณโยมหลวงปู่ท่านก็ไม่ยอมนะ ไม่ยอมไปผ่าตัด เนี่ยญาติโยมทุกท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เนี่ย ถึงกับต้องมานิมนต์ท่านด้วยตัวของพระองค์เองว่าให้หลวงพ่อไปผ่าตัด เนี่ยญาติโยมทุกท่าน หลวงพ่อเกษมจึงรับนิมนต์ไปผ่าตัดเวลาไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเนี่ยญาติโยมทุกท่านอย่างพวกเราเนี่ยต้องวางยาสลบต้องบล็อกหลัง แต่หลวงพ่อเกษมท่านบอกมันถามหมอว่าอันเนี้ยผ่าตัดเนี่ยใช้กี่ชั่วโมง คุณหมอท่านก็บอกว่าชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องวางยาไม่ต้องฉีดยาอะไรเดี๋ยวผ่านะเดี๋ยวบอกให้พร้อมก็อย่าผ่าหลวงพ่อเข้าสมาธิ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาพร้อมแล้วคุณหมอก็ผ่าแบบดิบๆไม่ได้วางยาอะไรนี่แหละแต่ว่าหลวงพ่อเกษมท่านปฏิบัติธรรมได้อย่างอุกฤษ ได้เป็น สมาธิที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิแล้วคุณโยมคือแยกกายแยกจิตออกจากกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นหมอผ่าตัดเข้าไปเอามีดกรีดอะไรเนี่ยท่านแยกจิตออกจากร่างกายนี้ก็ทำให้ไม่เจ็บปวดผ่าตัด1 ชั่วโมงคุณหมอก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อเกษมก็คลายจากสมาธิเนี่ยเรียกว่าเนสชิขธุดงค์ แต่เราก็ไม่ได้ทำเหมือนกับหลวงพ่อนะอยู่กันเป็นปีๆจนตลอดชีวิตไม่ได้อย่างนั้นเรามาทดลองขันติบารมีวิริยะบารมีกันวันที่31ธันวาคมนี้เราจะปฏิบัติเนสชิขธุดงค์ เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็เริ่มตั้งแต่6 โมงเย็น ของวันที่31ธันวาคม แล้วไปสิ้นสุด6 โมงเช้าของวันที่1มกราคม 2569เนี่ย12 ชั่วโมง อ่ะลองดูซิ ว่าเราจะไหวกันหรือเปล่าเนี่ยคุณโยมเนสชิขธุดงค์12 ชั่วโมง อยู่สวดด้วยกันตลอดทั้งคืน ดูนะคุณโยมทุกท่านปีนี้สุขภาพอาตมาก็ไม่ค่อยดีด้วยยังวิงเวียนศีรษะกันอยู่น้ำในหูไม่เท่ากัน ชั้นหินปูนในหูมันเลื่อนคุณโยม มันมีตัวล็อกอยู่แต่นี้ด้วยความว่าหนึ่งเราสูงอายุสองพักผ่อนน้อย แล้วก็มีงานเยอะช่วงงานบุญกฐินทำให้ ชั้นหินปูนในหูมันเลื่อน วันก่อนก็ไปหาคุณหมอเฉพาะด้านเกี่ยวกับเรื่องของหู ท่านก็ส่องกล้องโน่นนี่นั่น จากนั้นก็จับอาตมาอาเวียงศีรษะนอนลงไปท่านั้นท่านี้เวียนศีรษะ แล้วก็ให้ยามาฉัน7 วันวันนี้เป็นวันที่2ที่เริ่มฉันยาแล้วยานี้ก็จะมี ลักษณะทำให้เราง่วงนอนคุณโยมทุกท่านบางวันอาตมาก็เบลอเบลอ เพราะว่าฉันยาเข้าไปยามันบังคับให้เราจำวัด แต่ว่าเรามีกิจที่จะต้องทำหลายประการอยู่บางครั้งบางทีก็เบลอเบลอไปเพราะว่าฤทธิ์ยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาที่ฉันก่อนจำวัดตอนกลางคืนเนี่ยคุณโยมฉันยาไปปุ๊บ พอยาออกฤทธิ์ก็หลับไปเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยญาติโยมทุกท่าน เราจะปฏิบัติแบบนี้12 ชั่วโมง6 โมงเย็นเรามาสวดมนต์ทำวัดเย็นกันก่อนจากนั้นก็สวดพระธรรมมาจากสวดพระกรรมฐาน พอถึงเวลาก็จะเจริญพรเชิญคุณโยมออกมานั่งด้านลานธรรมหน้า พระมหาเจดีย์ ออกมานั่งข้างนอก และอาตมาจะได้เจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตรสะเดาะเคราะห์ให้กับคุณโยมแล้วก็จุดเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตอนนี้ก็มีญาติโยมหลายหลายท่าน ได้ส่งรายชื่อเป็นเจ้าภาพเทียนเล่มละ20 บาทเนี่ยก็เป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณ จุดเทียนเสริมชะตาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาในวันขึ้นต้นปีใหม่ศักราชใหม่ให้อะไรอะไรเนี่ยมันไม่ไปกับไฟไหลไปกับปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ชีวิตที่ดี มีแต่อะไรอะไรที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตของเราพอเจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยเราก็รอเวลา 00.01 วันเริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่เราก็จะได้พร้อมใจกันเจริญชยมังคลคาถา เจริญชยันโตก่อนจบแล้วก็ จะเจริญพรญาติโยมกลับเข้าไปในวิหารหลวงปู่ทวด เพราะว่า ข้างนอกเนี่ยน้ำค้างมันเยอะมันหนาวเราต้องเข้าไปในวิหารหลวงปู่ทวด จากนั้นเราก็จะเริ่มสวดอิติปิโส108 จบ เนี่ยนับประคำนะคุณโยมอิติปิโส1จบนับ1เม็ด1จบนับ1เม็ด108 จบก็ได้1บัลลังก์อายุ108 จบหยุดสัก 2-3 นาทีคุณโยมไปเข้าห้องน้ำห้องท่า ใครง่วงนอนก็ไปดื่มกาแฟใครหิวก็ไปทานซาลาเปา ซาลาเปาก็คุณโยมบวลักษณ์มหัทนาวิโรจน์โยมวิระเองไพบูลย์ ก็นำมาถวายทุกปีปีนี้ก็จะนำมาอีก500ลูกนะคุณโยม โยมก็สามารถที่จะไปทานได้ตลอดเวลาหิวเวลาไหนยามไหนก็ ไปทานซาลาเปา นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน กาแฟก็มีบริการตลอดทั้งคืนนะคุณโยมแล้วเราก็สวดแบบนี้แหละ หนึ่งบัลลังก์พักหนึ่งครั้งหนึ่งบัลลังก์พักหนึ่งครั้งไปจนถึงเวลาประมาณ 4:30 มันได้กี่บัลลังก์ก็แล้วแต่จากนั้นก็จะหยุดให้คุณโยมไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเปลี่ยนอิริยาบถ ตี 5เราก็มาสวดมนต์ทำวัดเช้าจนถึง6 โมงเช้า พอ6 โมงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้คุณโยมรับประทานอาหารเช้าเป็นข้าวต้ม เราจะทำข้าวต้มในตอนเช้า ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม7 โมง 7 โมงกว่า8 โมงดูญาติโยมถ้าพวกเราพร้อมกันเมื่อไหร่ ก็จะได้ทำบุญตักบาตรขึ้นต้นปีใหม่ศักราชใหม่วันใหม่ยามใหม่เวลาใหม่ คุณโยมก็เตรียมของมาตักบาตรตามอัธยาศัยของคุณโยมแล้วแต่จะเสาะมาหาได้ สุดแท้แต่โยมโยมมีอะไรก็เอามาใส่บาตรเตรียมมาจากบ้านของคุณโยม และในเวลา 9:09 น.ก็ดูความพร้อมด้วยคุณโยมเวลานี้ก็ไหลไปเรื่อยๆ9 โมง 9 โมงกว่าพร้อมแล้ว เราก็จะได้ทำพิธีสืบโหราชะตาแบบล้านนา เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านจากนั้นเราก็ถวายสังฆทานถวายเพลรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันก็จบคุณโยมก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้ละเรามาทำบุญขึ้นต้นปีใหม่กันก่อน วันหยุดมีหลายวันวันที่1ตอนบ่ายๆคุณโยมก็ไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วแต่คุณโยมจะไปนะแต่ยังไงก็เรามาทำบุญกันก่อน ที่โยมจะสามารถร่วมบุญได้1เทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเล่มละ20 บาท โยมส่งชื่อนามสกุลมาให้ด้วยก็จะเขียนชื่อนามสกุลลงบนลำเทียน เอาไว้จุด แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์ในคืนวันที่31ที่จะถึงนี้ญาติโยม31มกราคม แล้วบุญอย่างที่สองก็เหมือนคุณโยมเห็นด้านหลังอาตมาภาพเนี่ยอันนี้เป็นต้นกระประพฤกษ์จำลอง นะญาติโยมทุกท่าน ก็เป็นต้นปัจจัยต้นละ 2,000 บาทญาติโยมท่านไหนรับบุญ เราก็จะนำรายชื่อติดตอนนี้อาตมาปักไว้20ต้นวันนี้เด็กๆเขาก็จะทำรายชื่อของท่านเจ้าภาพมาติดเอาไว้ นะคุณโยม ผ้าป่านี้เป็นผ้าป่าข้ามปีสร้างบารมีข้ามชาติส่วนที่หนึ่งเราจะเอาไปซื้อโลงศพถวาย พระเถระผู้ใหญ่ที่ท่านมรณภาพเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพ ส่วนที่สองจะนำไปถวายเป็นเจ้าภาพเครื่องสืบโหราชะตาแบบล้านนาแด่พระมหาเถระอีกรูปหนึ่ง เนี่ยสะเดาะเคราะห์ด้วยการซื้อโลงศพ ต่อชะตาเสริมบารมีด้วยการถวายเครื่องสืบโหราชะตาแด่พระผู้ใหญ่ ส่วนที่สามก็จะนำไปซ่อมแซมหลังคาวิหารอริยมรรคแปดที่เสียหาย เพราะว่าวิหารหลังนี้เราก็สร้างกันมานานและ10 ปีแล้วคุณโยมก็ธรรมดา ก็มีการซ่อมแซมหลังคามีการรั่วซึมก็จะต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่ใช้งบประมาณ 420,000 บาท ตอนนี้ก็ได้ปัจจัยส่วนหนึ่งก็ยังไม่ครบเราก็จะทำผ้าป่าตรงนี้แหละเอาไปสมทบเก็บไว้เรื่อยๆวันใดถ้าปัจจัยครบเนี่ยก็จะเรียกช่างมาซ่อมหลังคาวิหาร ให้เรียบร้อยให้สวยงามแล้วก็ให้ปลอดภัยนะก็อันนี้ก็เป็นงานบุญในวันที่31 ธันวาคมถึงวันที่1 มกราคมที่จะถึงนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมทุกๆท่านที่ร่วมบุญด้วยกัน เจ้าภาพต้นผ้าป่าก็มีเจ้าภาพอยู่12ต้นละ แล้วก็ญาติโยมอาจจะทำตามเจตนาของคุณโยมก็ได้อย่างเช่นคุณโยมแม่อำไพอินชัยกุลท่านถวายมา 1,000 บาท โยมแม่ทัศนีปิ่นสุวรรณคุปถวายมา500 บาทเนี่ยก็ได้ 1,500 บาทแล้วคุณโยม และถ้าได้อีก500 บาทก็จะขึ้นชื่อได้1ต้นใครจะปิด อีก500 บาทก็จะได้1ต้นก็เจริญพรก็จะมีชื่อแม่อำพันธ์แม่ทัศนีและชื่อของคุณโยมติดอยู่3คน1ต้น4คน1ต้น10คน1ต้นก็ได้นะก็จะรวบรวมไปถ้าญาติโยมท่านไหนมีกำลังเพียงพอก็อาจจะรับบุญไปต้นหนึ่งต้นกระปะพฤกษ์ถวายเป็นผ้าป่าข้ามปีสร้างบารมีข้ามชาติเริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่ด้วยการทำบุญ หรือโยมจะทำตามกุศลเจตนาก็ได้เดี๋ยวอาตมาเก็บรวมกันไว้5คน10คนได้ 2,000 บาทได้1ต้นก็จะนำป้ายรายชื่อมาติดไว้ว่าอันนี้เป็นต้นสามัคคีบุญเนอร์รวมโยม 4-5 ท่านนี้ได้1ต้น ก็สามารถที่จะทำได้อย่างนี้ เอาละคุณโยมเดี๋ยว9โมงเช้าวันนี้อาตมาไม่มีศาสนกิจไปไหน9โมงเช้าก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์ให้กับคุณโยมอีกคำรบหนึ่ง ตอนนี้ขออนุญาตไปทำกิจธุระอื่นๆแล้วก็ไปฉันเช้าเตรียมตัวสวดมนต์ให้กับคุณโยมอนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติว่านซื่อหลู่อี้เซินถีเจี้ยนคังเซินอี้ซิ่งหลงพิงพิงอันอันเฮงอ่องหวดกุลกุลเฮลกุลมันนี่กุดแฟมิลี่เสียเสียนีเมงการาบายุลิกินหวานสบายดีขอเจริญพร